พื่อนชาว Socialcam เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะตามด้วยอาหารหวานนะจ๊ะ
ห้าหกคนค่ะ
ดูขนมเราสิมีอะไรบ้างให้ฝนโชว์
นี่นะจ๊ะ อันนี้จะเอาไปขายที่โรงเรียนนะจ๊ะเพื่อนๆอันละสิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆเออ
โอ้โห
อันหนึ่งก็
เร็ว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 
หนึ่งบาทนะ แล้วก็มาดูขนมอันนี้ นี่นะจ๊ะ ดูขนมสิ มีตั้งสี่อันนะ นี่มีอัน เนี่ยนะจ๊ะมีสี่อันแล้วก็รูสีลาย
เร็วเร็ว
เอ้ยรูสาหร่ายนะจ๊ะเพื่อนๆก็อร่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ สองอันนี้แล้วก็ขนมไม้
แล้วทีมพี่ปุ๋ยเนี่ยต้องหายใจเดียวกันเลยนะลูก
นะจ๊ะ แล้วก็หมดแล้วนะ
ต้องต้องต้องไอ้นี่กันหน่อย ไม่งั้นเพราะมันมีลูกอ่อนมีอะไรพวกนั้นด้วยไง
อืมแล้วก็นี่เมื่อกี้เจอกระเป๋า
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้
นี่โรยเห็นไหม
ยังไม่โชว์เลย
ถูกเวอร์อ่ะเขามือสองเขาไม่ได้ใช้ค่ะ
แล้วลองไปตอนจบ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเองนะจ๊ะ
สิครับ
ยังมีขนมกัน
ดูสิ เออ ของก๊อปแต่มันก็สวยดีนะ มันใหม่นะเพื่อนๆ อืม
ถ้ามีขนมอีกอันนะจ๊ะยังไม่หมดนะเออ
นี่เราไม่ต้องกลัวแบตหมดนะจ๊ะ เราไม่ได้ใช้แบตสำรอง คิตตี้น่ารัก
เพราะตอนนี้มันมีพวกเก่งพวกอะไรอ่ะ
อันนี้แปด แปดพัน
เก่งที่เดินไปไม่ต้องเดินกลับนะครับ
เอ้ยแปดแปดหมื่นแปดพันเลยนะนี่
หนูเดินไปแล้วหนูไปแทรกอยู่ตามบัวเลยอะลูก
ตัวนี้นะจ๊ะใช้ได้ประมาณสามรอบ
ฝน
เดี๋ยวลองไปสิครับ
ซื้อมา
กันในวันนี้
เอาหมวกกันมีหมวกไหมเหรอหมวก
สามอันเลยซื้อ
เรือ
ใช่
หมวกเนี่ยหมวกเสื้อมีไหมเหรอ
ซื้อได้ราคาส่งเพราะว่า
แม่ผ้าไม่เหรอ
ซื้อสามอันขึ้นไปนะคะ
จะได้สลับ
ซื้อให้หนูต่ายแล้วก็
แยก ใช่
หนูอุ้มมาจ้ะแล้วก็
ใครเอาผ้ามา
พี่นิวจับให้
พี่น้ำนะคะคนละอัน
พี่น้ำไง
เอาเบียบเบียบมาข้างหน้าอีกเบียบมา
เลย เพราะว่าไปไหนก็ไม่ต้องมานั่งกลัวแบตหมดเออโอเคเนาะ
อ่าเบียบจะได้ข้างหน้าอีกใช่ใช่
ไปแล้วแหละคลิปนี้ยาวไปแล้วกินนมก่อนนะจุ๊บจุ๊บ